คอร์ดมีเมื่อกี้เล่มๆที่เจ๊กระจันมันหยิบมาอยู่ไหน
อยู่ในห้อง ห้องไว้
ตรงนั้นนะเพลงใหม่เยอะๆเยอะแยะมากเลย ไปไปไปหยิบมา
วันดังดิวันดัง
มุกก็ได้
เดี๋ยวเขาตีรอ
ร้องไงวะ
ได้ ใช้กันใช่ไหม ได้ ได้ใช้กันไปเอาเฮ้ยไปเอามา
เดี๋ยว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  แอะ แอะ แอะ
มาแล้ว เวไปเอามาใหม่
ใครจะร้องอ่ะใครจะร้องใครจะร้อง
พี่เวร้อง
ใครจะร้องฮะใครจะร้อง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 ใครจะแอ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 ะใครจะร้องใครจะร้องใครจะร้อง
เวไปเอามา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 
เปิดเพลงเปิดเพลง
เว เวไปเอามา
เออไปเอามา
เวไปเอามาเชจี้ใช้เขา
ไปเอามา ก็ถูกแล้วนี่
เออ
มันจะนิ้ว